ถ้าใครกำลังมองหา Altis Hybrid สีดำตัวรองท็อปต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับ วันนี้ผมจะพามาดู Toyota Altis หนึ่งจุดแปด Hybrid Mid ปี สองพันยี่สิบ สีดำหรูมากครับ ตัวจริงสภาพสวยสุดๆนะครับผมคันนี้รถหน่วยงานหมดสัญญาเช่า ไมล์กำลังดีประมาณแสนโลนะประวัติเข้าศูนย์ครบเลยนะครับ มาพร้อมเบาะหนังสีดำเบาะคนขับเนี่ยปรับไฟฟ้านะฮะจอสัมผัสกล้องถอยเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold ครบทุกฟังก์ชันเลยนะครับผมได้มาพร้อมล้อแม็กเดิมนะครับขอบ สิบหก นิ้วดิสเบรกสี่ล้อ ยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสี่ ใหม่ๆเลยนะครับผมราคานี้บอกเลยว่าคุ้มมาก ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น เดือนละประมาณ แปดพันแปดร้อย บาทนะฮะ ใครดูอยู่ถ้าชอบคันนี้โทรหาผมได้เลยนะฮะ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก นะฮะ อย่าเพิ่งปัดคลิปนะครับ เพราะคลิปเต็มนี้ผมจะพาชมรอบคันภายใน และห้องเครื่องแบบละเอียดสุดๆไปเลยนะครับผมไปดูกันเลย สวัสดีครับ ผมบอยเพชรยนต์นะครับ วันนี้ผมบอยนะครับจะพาชมรถ Toyota Altis หนึ่งจุดแปด Hybrid ตัว Mid นะฮะปี สองพันยี่สิบ คันนี้เป็นตัวรองท็อปครับ สีดำตัวนี้ครับผมสีนี้บอกเลยว่านานๆจะหลุดเข้ามาทีนะ ใครที่รออยู่รีบดูให้จบนะครับผมเพราะว่าราคาเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ คันนี้ฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้น เดือนละประมาณ แปดพันแปดร้อย บาทเท่านั้นครับ เลขไมล์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่น นะครับเป็นรถหมดสัญญาเช่าของบริษัทนะประวัติชัดเจน รับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมครับไม่มีชนหนักจมน้ำมาแน่นอนครับ ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบคันนี้โทรหาผมโดยตรงนะฮะ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หก อ่า หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก นะฮะ ดูแลให้ทุกขั้นตอนเลยนะครับผมสำหรับรถคันนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่อยากได้รถที่ขับสบายประหยัดน้ำมันนะ ดีไซน์ทันสมัย ขับในเมืองก็ประหยัดนะครับ หรือว่าขับออกต่างจังหวัดก็มั่นใจนะฮะ หรือว่าใครอยากเปลี่ยนจากเครื่องเบนซินทั่วไปเนี่ยมาเป็นระบบไฮบริดนะ ตัวนี้ก็ถือว่าคือคำตอบนะ คุ้มสุดในงบเนี่ยประมาณ ห้าแสน ต้นๆเลยสำหรับตัว Altis Hybrid คันนี้นะครับผมนะฮะมาเริ่มดูกันที่ภายนอกกันก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นโฉมไฮบริดนะ ตัว Mid ปี สองพันยี่สิบ ดีไซน์ก็จะสปอร์ตนะ กระจังหน้าเนี่ยเป็นแบบโครเมียมนะฮะ สวยๆ แบบนี้เลยนะฮะ มาพร้อมตัวไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะฮะ และไฟ Daytime Running Light เป็นแบบ แอล อี ดี นะฮะ ก็จะมีเส้นสายตรงนี้บ่งบอกว่าเป็นตัวระบบไฮบริดนะ ไฟหน้าแท้เดิมโรงงานนะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนการซ่อมมานะฮะ โคมไฟสภาพยังใสยังสวยเหมือนเดิมครับ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับผม ตัวรถก็ค่อนข้างจะดูลงตัวแล้วก็ดูหรูนะครับผมนะ สีดำตัวนี้ก็ถือว่าสภาพสวยนะอาจจะมีร่องรอยฝุ่นไปบ้างนะครับ แต่เดี๋ยวล้างขัดสีเพิ่มเติมเนี่ยเงาวับขึ้นแน่นอนนะครับผม แต่บอกได้เลยว่าเดิมทั้งคันครับ ไม่มีชนหนักไม่มีรอยพ่นซ่อมมาแน่นอนครับผม เส้นสายฝากระโปรงเหลี่ยมสันต่างๆ ยังคมสวยชัดนะครับ แล้วก็กระจกผมเช็คมาแล้วนะครับ รอบคันเป็นกระจกเดิม จะมีปั๊มโลโก้แบบนี้นะฮะทั้งทุกบานนะครับผมถ้าเป็นกระจกเดิมนะครับ ข้อดีของกระจกกระจกเดิมก็คือมันจะเป็นแบบ acoustic glass นะครับ เวลาวิ่งเกินร้อยเนี่ยค่อนข้างจะเก็บเสียงได้ดีมากกว่าพวกกระจกแบบปกตินะครับผม มาดูต่อในส่วนของตัวด้านข้างนะครับผมตัวนี้นะครับผมเส้นสายตัวถังก็ยังคงกริบเหมือนเดิมนะครับผมล้อแม็กเดิมๆโรงงานขอบ สิบหก นิ้ว นะฮะสภาพสวยๆเลยได้ดิสเบรกสี่ล้อ ยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะเพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง สี่ เส้นนะครับได้ยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสี่ ถือว่าได้ยางสภาพดีด้วยนะครับผมนี่ฮะใช้งานต่อยาวๆ โช้คเดิมนะครับ mark สี คิว ซี โรงงานอยู่ครบนะฮะโลโก้เดิมๆโรงงานไม่ได้มีการแกะนะหรือว่าการซ่อมมานะครับผมตัวกระจกมองข้างเนี่ยก็มาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับปรับและพับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับผมมือจับประตูโครเมียมนะครับคันนี้ก็มาพร้อมกับกุญแจ Smart Entry นะฮะสามารถปลดล็อกรถที่มือจับประตูตรงนี้ได้เลยครับ มาดูในส่วนของรายละเอียดภายในของตัวรถคันนี้บ้างนะฮะเดี๋ยวก่อนดูเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทเครื่องก่อนดีกว่า จะได้เห็นระบบต่างๆของตัวรถ แล้วก็ฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับผมปุ่ม push start อยู่ซ้ายมือพวงมาลัยตรงนี้นะครับผมตอนนี้เครื่องยนต์สตาร์ทแล้วนะครับมันก็จะนิ่งๆแบบนี้แหละครับเพราะว่าตัวระบบไฮบริดเนี่ยมันเงียบมากๆนะครับตอนนี้ใช้เป็นระบบไฟฟ้าในการสตาร์ทอยู่นะครับผมนะฮะสำหรับภายในเนี่ยตัวเบาะเป็นหนังเป็นเบาะหนังสีดำนะสวยมากครับผมสภาพสวยนะเรียบร้อยทั้งคันเลยนะเบาะคนขับเนี่ยจะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าแบบนี้นะครับผมส่วนพวงมาลัยเนี่ย multifunction ควบคุมระบบเครื่องเสียงรับสายวางสายได้นะครับแล้วก็หุ้มมาให้ใหม่เรียบร้อยแล้วเพราะว่าต้องบอกไว้ก่อนอาการประจำรุ่นของพวงมาลัยรุ่นนี้เนี่ยหนังมักจะลอกแต่ว่าคันนี้หุ้มให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเลขไมล์ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมตัวนี้ก็ได้มาพร้อมกับตัวจอกลางนะฮะกล้องถอยนะฮะมีให้เรียบร้อยแอร์อัตโนมัติแบบดิจิตอลเกียร์เป็นแบบ อี ซี วี ที นะครับตัวนี้นะก็เป็นแบบไฮบริดนะมีโหมดให้เลือกใช้งานนะมีทั้งแบบอ่าตัวเนี้ย Eco Mode นะฮะ Normal Mode Sport Mode แล้วก็ อี วี Mode นะครับผมแล้วก็เบรกมือไฟฟ้าพร้อม Auto Brake Hold เนี่ยก็มีเพิ่มมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เพิ่มความสะดวกสบายในการขับในเมืองมากครับผมแล้วก็ลืมแจ้งไปนะมีตัว Wireless Charger นะสำหรับมือถือที่ชาร์จไร้สายได้ด้วยนะครับผมนะถือว่าออปชั่นครบครันสำหรับตัวรองท็อปตัวอ่าไฮบริดตัวรองท็อปนะคันนี้เพดานตัวรถก็สะอาดสะอ้านนะครับนี่ครับไม่มีรอยสักยงสักยันต์นะฮะ clean clean แบบนี้ แก้มเดิมซอกเดิมน็อตเดิมนะไม่มีแกะไม่มีขยับหัวน็อตยังคมยังสวยนะครับแป้นเบรกแป้นคันเร่งไม่มีร่องรอยสนงสนิมใดๆนะครับส่วนแผงประตูด้านหน้าฝั่งฝาสภาพสวยไม่โทรมไม่ช้ำนะครับนะฮะสปอร์ตเมนอาร์ตเดิมซีลประตูเดิมโรงงานที่วางแขนวัสดุหนังบุนุ่มตะเข็บเดินได้ครบถ้วน กระจกได้เป็นระบบไฟฟ้าออโต้ให้ทั้งสี่บานนะปรับพับกระจกไฟฟ้าเป็นแบบเป็นแบบอัตโนมัติเวลาล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถกระจกพับเข้ากลางออกอัตโนมัตินะฮะดูได้ครับตามซอกประตูน็อตเดิมโรงงานไม่มีแกะสติกเกอร์เดิมเลยนะครับผมหัวน็อตยังคมยังสวยไม่ถูกขยับไม่ถูกแกะหรือว่าถูกซ่อมหนักมาแน่นอนนะครับรับประกันให้เลยนะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะฮะแล้วก็มีลงในเอกสารสัญญาซื้อขายให้ด้วยนะครับว่าคันนี้ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำหากซื้อไปแล้วตรวจพบเจอภายหลัง ยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับผม มาต่อกันมาต่อในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะครับก็ถือว่ากว้างขวางนะครับโดยเฉพาะ ที่นั่งแถวสองเนี่ยก็มาพร้อมกับตัวช่องแอร์นะครับด้านหลังให้แล้วนะครับเย็นทั่วห้องโดยสารแน่นอนครับสำหรับคันนี้นะครับเบาะก็สภาพสวยๆตึงๆนะครับไม่มีฉีกไม่มีขาดเห็นตรงเนี้ยมันเป็นในส่วนของทิชชู่เขาเหน็บเอาไว้นะครับเพื่อจะให้ตัวฟิล์มมันแน่สนิทตรงนี้เพราะว่าคันนี้มีการแก้ฟิล์มมาเพราะว่าฟิล์มเก่าเนี่ยฟิล์มเดิมมันลอกไปแล้วนะครับตัวนี้แก้ฟิล์มให้แล้วนะครับก็ที่ร้านเราขายรถที่ปรับสภาพพร้อมใช้นะเช็คของเหลวน้ำมันช่วงลงช่วงล่างต่างให้ก่อนส่งมอบแล้วก็คันนี้ก็ฟิล์มเดิมมันเสื่อมสภาพก็เลยเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่นะครับแผงประตูด้านหลังฝั่งฝาสภาพสวยเดิมตะเข็บเดินได้ครบถ้วนนะฮะไม่มีโซมไม่มีช้ำซอกน็อตเดิมนะฮะไม่มีรอยขยับไม่มีรอยแกะรอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบนะฮะนี่คือซอกประตูเดิมๆนะฮะไม่ได้มีการชนพลิกคว่ำจากด้านข้างมาแน่นอนนะครับใครสนใจถูกใจคลิปนี้นะครับแล้วก็อยากได้คันนี้ติดต่อหาผมโดยตรงดูแลให้เองทุกขั้นตอนนะครับผมอยู่ต่างจังหวัดผมก็มีไฟแนนซ์วิ่งออกไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกันนะครับผม มาดูกันต่อในส่วนของตัวด้านท้ายนะครับผมด้านท้ายก็สวยเนียนครับไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มรอยลักยิ้มนะครับตัวนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยให้อีกสองจุดนะครับแล้วก็มีกล้องมองหลังเดิมจากโรงงานติดมาให้เรียบร้อยแล้วตรงนี้ทำงานร่วมกับตัวจอกลางด้านหน้านะครับโลโก้ทุกตัวอักษรอยู่ครบไม่มีรอยหลุดหรือว่ารอยแกะพ่นแกะทำสีนะฮะไฟเบรกด้านหลังสภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะฮะตัวนี้กระจกด้านหลังมีตัวไล่ฝ้าแล้วก็แน่นอนครับกระจกเดิมรอบคันนะฮะปั๊มโลโก้แบบนี้ชัดเจนนะฮะไม่ได้มีการเปลี่ยนหรือว่าไปซ่อมไปอุบัติเหตุมาแน่นอนครับผมเพราะว่ารถเนี่ยเวลากระจกแตกร้าวเนี่ยเวลาเข้าศูนย์เนี่ยเขาเปลี่ยนอยู่แล้วแต่ว่าคันนี้กระจกเดิมไม่มีเปลี่ยนนะครับผมห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางกระเป๋าเดินทางใบใหญ่เก็บได้สบายครับแล้วก็ดูโครงสร้างด้านในนะฮะเดิมๆโรงงานนะฮะคือปั๊มเดิมโรงงานเนี่ยคมๆสวยๆฟอนต์เดิมเลยครับรอยอาร์ตสปอร์ตเมนอาร์ตเดิมโรงงานฝั่งนี้ปั๊ม สิบห้า อาร์ เดิมโรงงานนะฮะตัวฟอนต์คมๆสวยๆแบบนี้นะครับรางน้ำนะฮะตรงนี้สปอร์ตแมนอาร์ตอยู่ครบนะฮะผมไม่มีรอยชนไม่มีรอยกระแทกออกไปนะครับส่วนตัวน็อตฝาท้ายนะครับเดิมเลยครับไม่มีรอยขยับฝาท้ายไม่มีแกะซ่อมแกะทำสีนะไฟเบรกด้านหลังเดิมโรงงานไทยโคโตะชัดเจนแบบนี้นะครับผมมาเช็คในส่วนของรายละเอียดฝั่งนี้กันบ้างนะครับผมไฟเบรกแท้เดิมนะครับแบรนด์ไทยโคโตะไม่ได้มีการเปลี่ยนการซ่อมนะฮะซอกน็อตนะครับไม่มีแกะไม่มีขยับครับผมฝาท้ายเดิมครับผมรางน้ำตรงนี้สปอร์ตเมนอาร์ตเดิมตะเข็บเดิมโรงงานอยู่ครบนะฮะไม่ได้มีชนหนักไม่ได้มีการพลิกคว่ำมานะครับผมรับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะฮะอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบนะฮะไม่มีร่องรอยสนงสนิมหรือว่าร่องรอยการจมน้ำหรือว่าการทำสีมานะฮะนี่คือสภาพเดิมๆสีมันจะด้านๆแบบนี้ถ้าเป็นสีเดิมนะครับผมแต่ถ้ามีรอยสีกับคันอื่นเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะถูกทำสีมาหรือว่ามีการชนท้ายมาแน่นอนนะครับผมเส้นสายฝั่งนี้สีผิวสม่ำเสมอกันไม่มีสีโดดสีเพี้ยนหรือว่ากลับสีมานะสีเนียนๆแบบนี้คันนี้เดี๋ยวมีการล้างแล้วก็ขัดสีให้ใหม่อีกรอบนึงนะฮะเพราะว่าอาจจะไม่เห็นฝุ่นแต่ว่าฝุ่นมันลงนะฮะเพราะว่ามันเพิ่งปรับสภาพแล้วก็เอามาจอดทิ้งไว้สักพักหนึ่งยังไม่ได้ไปตั้งในโซนหน้าขายเพิ่งปรับสภาพเสร็จนะครับผมนะแต่ว่าอยากให้ดูสภาพแบบว่าแรกรับของเราเป็นแบบนี้นะครับว่าประมาณนี้เป็นยังไงนะครับผมเพราะว่ารีวิวแบบชัดเจนแล้วก็ตรงไปตรงมาเลยนะครับผมเนี่ยครับพวกสติกเกอร์เดิมอยู่ครบซีลประตูเดิมรอยอาร์คเดิมตรงประตูอยู่ครบตะเข็บเดินได้ครบถ้วนที่วางแขนวัสดุหนังสภาพสมบูรณ์ ซอกประตูเดิมนะฮะน็อตไม่ถูกแกะไม่ถูกขยับมาร์คสีโรงงานอยู่ครบนะฮะไม่มีรอยเยิ้มไม่มีรอยทำสีนะสำหรับตัวซอกประตูด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับมาเช็คกันต่อนะในส่วนของตัวแผงประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับผมแผงประตูก็สภาพสวยเดิมไม่โทรมไม่ช้ำนะครับผมสปอร์ตเมนอาร์ตตรงประตูเดิมโรงงานนะครับผมแล้วก็ที่วางแขนวัสดุหนังบุนุ่มอย่างดีตะเข็บเดินได้ครบถ้วน วัสดุอุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้เป็นปกตินะฮะซอกน็อตเดิมๆมาร์คสีโรงงานอยู่ครบ ไม่มีรอยเยิ้มไม่มีรอยทำสีนะฮะสีเดิมๆเงางามแบบนี้เลยสำหรับสีดำนะครับผมซอกน็อตประตูด้านหลังฝั่งนี้นะครับปั๊มเดิมนะฮะหัวน็อตไม่ขยับหัวน็อตไม่แกะนะครับหัวน็อตไม่ขยับหัวน็อตไม่แกะนะครับเพจเดิมโรงงานรถปี ยี่สิบ แท้นะครับผลิตเดือนมกราคมนะครับผมนะฮะสภาพภายในสวยๆนะฮะเดี๋ยวปรับสภาพให้ใหม่พร้อมใช้งานอีกทีนึงนะครับล้างขัดสีดูแลเรื่องของลงของเหลวก่อนนะครับผมมีฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีกหนึ่งปี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะดูแลได้ทั่วประเทศนะรถเสียมีปัญหาแบตหมดน้ำมันหมดนะฮะหรือว่าเปลี่ยนยางอะไหล่มีเจ้าหน้าที่ดูแลให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศเช่นเดียวกันนะครับมาครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของรายละเอียดของห้องเครื่องคันนี้กันบ้างดีกว่านะครับ มาเปิดดูห้องเครื่องกันนะครับสำหรับเครื่องยนต์เป็นเบนซินขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรพ่วงด้วยตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับขับสนุกแล้วก็ยังให้ความประหยัดอยู่นะครับเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เครื่องนะครับสภาพสวยๆแห้งๆแบบนี้ไม่มีรอยเยิ้มไม่มีรอยแกะซ่อมนะครับผมแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยเพิ่งเปลี่ยนให้นะครับจากทางเพชรยนต์ของเรานะเปลี่ยนเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคมปี หกแปด นะครับเนี่ยครับดูสภาพห้องเครื่องสวยๆไม่มีร่องรอยการแกะไม่มีร่องรอยการเยิ้มจากน้ำมันเครื่องออกมานะครับผมมาร์คสีตามสีโรงงานอยู่ครบนะฮะปั๊มเดิมโรงงานชัดเจน หนึ่ง อาร์ คมๆสวยๆนะครับจุดยึดน็อตไม่แกะไม่ขยับหัวน็อตตัวคานนะครับไม่ถูกไขถูกแกะนะครับส่วนคานหม้อน้ำด้านหน้ายังตรงยังสวยไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวหรือว่ารอยการกระแทกจากการกระแทกจากการชนหนักมานะครับจุดยึดน็อตฝั่งนี้ไม่มีรอยแกะรอยขยับนะฮะรูกลมคมกริบเช่นเดียวกันนะฮะน็อตไฟหน้าแท้เดิมนะฮะไม่มีรอยแกะรอยไขอาร์คเดิมโรงงานตรงเบ้าโช้คนะฮะสวยงามแบบนี้ไม่ได้มีการเปลี่ยนหรือว่าการชนการกระแทกเข้ามานะครับส่วนซอกด้านในนะฮะรอยอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบน็อตด้านในไม่ถูกแกะถูกขยับฝากระโปรงเดิมไม่แกะซ่อมแกะทำสีนะครับแผ่นกันความร้อนสภาพสมบูรณ์จุดเลเบลสติกเกอร์ตัวรถอยู่ครบนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์มกข้อควรระวังต่างๆนะครับผมคำเตือนนะฮะอยู่ครบถ้วนเลยนะไม่มีรอยแกะรอยหายไปนะครับหรือว่ารอยพ่นรอยถูกทำสีนะครับผมฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะฮะน็อตนะฮะยังคมยังสวยไม่แกะไม่ขยับนะครับผมโช้คเดิมนะฮะซีลเดิมโรงงานนะครับผมนะฮะต้องบอกไว้ก่อนนะครับคันนี้นะฮะรับประกันให้เลยครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับผมจุดเด่นคันนี้นะครับก็ได้เป็นตัวรองท็อปของตัวไฮบริดปี ยี่สิบ นะครับแล้วก็เป็นสีดำที่หายากมากๆเลยนะครับฟรีดาวน์ได้นะครับผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ แปดพัน บาทเท่านั้นครับมาพร้อมยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ ทั้ง สี่ เส้น ฟังก์ชันถือว่าครบครันนะครับไม่ว่าจะเป็นจอกลางเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold นะฮะรถหน่วยงานหมดสัญญาเช่าประวัติศูนย์ชัดเจนนะครับผมสำหรับคันนี้นะฮะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบ Toyota Altis ตัว Hybrid Mid สีดำคันนี้นะครับโทรหาผมได้เลยนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก นะครับผมดูแลให้เองทุกขั้นตอนนะครับตั้งแต่จองรถจนถึงวันรับรถเลยนะครับรถสวยเกรด A แบบนี้นะครับผมอยู่ไม่นานแน่นอนสำหรับตัวรองท็อปคันนี้นะครับใครสนใจทักเข้ามานะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ